สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เต็นท์หลังกระบะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา unbox นะครับ ผมสั่งมานะ เต็นท์เอาไว้ใช้ตรงหลังกระบะรถยนต์นะครับ4ประตูนะครับ เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่แกะออกมาได้เป็นแบบนี้นะทุกคน ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปถอยรถมาแล้วก็เดี๋ยวลองกางดูครับว่าหลังรถกระบะเนี่ยมันจะได้ไหมเนาะนี่ไปลองดูกันเลยครับ ผมถอยกระบะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปกางดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะไปลุยกันเลยครับผม และนี่มีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าคลุมข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้คลุมตอนสุดท้ายเนาะ อันนี้ น่าจะเป็นประตูทางเข้านะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้องจัดทางให้มันถูกเนาะ ตอนนี้ได้ ตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปเสียบดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาเหล็กไปเสียบแล้วนะ ตรง เป็นรูปแบบกากบาทนะครับ นี่กาตรงนี้นะ โฟกัสโฟกัส นี่ เป็นกากบาทนะ เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปจะ ไปเสียบตรงขีดค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันใส่ยังไงนะใส่ตัว X ไปแล้ว นี่นะทุกคน กางออกมาแล้วได้ทรงนี้นะครับนี่เลยนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับอยู่หลังรถของเรานะนี่ เวลาฝนตกนะน้ำก็จะไหลลงอย่างนี้นะน่าจะไม่เข้าตัวกระบะรถของเรานะครับนี่เลย เป็นอย่างนี้นะครับยังไม่ได้คลุมผ้านะมันจะมีผ้าคลุมให้ด้วยนะครับนี่นะมันผ้าคลุม หนาๆเลยนะครับน่าจะกันน้ำอะผ้าคลุมเนี้ยอย่างดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ผมได้ในน่าจะเป็นล็อตที่ไม่โอเคครับนี่มันมีรอยขาดด้วยนะนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม DIY ปิดได้นะนี่เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู เมื่อติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูทรงรถด้วยว่าทรงรถจะเท่ไปนะ เป็นทรงนี้นะนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ลองขึ้นไปยืนแล้วเมื่อกี้ยืนได้ด้วยนะยืนได้พอดีเลยนะครับผม 165นะครับ ยืนได้พอดีหัวอยู่นะครับผม ทรงนี้ เวลาเราไปแคมปิ้งก็สบายแล้วครับทีนี้ไม่ต้องกางเต็นท์ข้างล่างนะครับใช้เป็นตัวนี้แทนนะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ แนะนำนะครับบันไดนะครับสำคัญนะครับผมถ้าจะเป็นรถกระบะนะครับ ควรจะซื้อมาติดไว้นะ ยืนได้พอดีนะครับ ผมขึ้นไปยืนตรงกลางนะยืนได้พอดีนะครับ165นะครับผม นี่เลย ถ้าปิดนะครับเป็นทรงนี้นะ ถ้าปิดก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ลองนอนดูก็พอดีนะครับผม165ถึง170เนี่ยผมว่าโอเคเลยครับสำหรับอันนี้นะเราไปกัน4คนนะครับน่าจะนอนกันได้พอดีนะครับ4คนนะครับ เยี่ยมเลย สะดวกสบายไปอีกวิธีหนึ่งครับผม เต็นท์หลังรถกระบะครับ อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าคลุมนะครับลองไปคลุมให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ คลุมผ้าเข้าไปแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ พอคลุมผ้าเข้าไปก็ดูมั่นคงขึ้นนะทุกคนนี่ตรงนี้ตรงหน้าต่างครับมีเป็นช่องระบายอากาศให้ด้วยอย่างนี้นะ นี่เลยนะโอ้ถือว่าเขาโอเคอยู่นะครับ เป็นการออกแบบที่ใส่ใจอยู่นะ เดี๋ยวลองถอยออกมาดูห่างๆครับว่าทรงรถจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เป็นอย่างนี้เลย ยังไง นี่เต็นท์หลังกระบะนะครับ นี่เลยครับผม ทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้ นะ ภายในนะครับ ไปดูกัน นี่ อย่างนี้เลยนะก็คุมทั้งข้างบนข้างๆคุมหมดเลยนะครับพอใส่ผ้าคลุมเข้าไปนะ นี่น่าจะเป็นผ้าคลุมกันน้ำนะครับ กันน้ำเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็มีชั้นนี้แล้วก็ชั้นข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับน่าจะ กันน้ำได้อีกระดับหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็เวลาเราไปแคมป์นะครับผมก็จะ เอาเต็นท์ที่เป็นเต็นท์โดมนะครับเต็นท์โดมใหญ่คุมอีกทีหนึ่งแบบนั้นนะครับก็น่าจะกันน้ำได้แบบโอ้เกือบจะ 100% เลยครับ นี่ก็สบายเลยครับตรงนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ camper truck หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนานๆออกแคมป์ทีนะครับก็ใช้ลักษณะนี้แทนก็ได้นะ ผมว่าก็ประหยัดดีนะครับผม ทรงนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมนี่มารีวิววันนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสายแคมปิ้งครับ ใช้แบบนี้กันก็ประหยัดดีครับผมเยี่ยมเลยครับเย้